เป็นอีกครั้งที่ bruno fernandes กองกลางตัวรุกของแมนยูมีส่วนช่วยสำคัญในการพาต้นสังกัดล้างแค้นอิสตันบูลมาได้ในเกมล่าสุด ต่อเนื่องจากการยิงจุดโทษประตูชัยในเกมกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก่อนหน้านั้นทำให้ bruno ได้รับการยกย่องว่าเป็นเดอะแบกของทีมในตอนนี้ครับที่โอเลกุนาโซชาขาดไม่ได้เลยจริงๆ จนถึงตอนนี้ fernandes มีส่วนร่วมกับประตูของทีมไปแล้ว 34 ประตู จากการลงเล่น 35 เกมทุกรายการ ถ้าแบ่งย่อยลงมาก็จะได้เป็น 21 ประตูกับ 13 แอสซิสต์ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างโหดมากๆสำหรับนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์และสร้างโมเมนตัมที่ดีให้กับทีมได้อย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามมิดฟิลด์จากโปรตุเกสคนนี้ไม่ใช่นักเตะคนแรกที่ถูกเรียกให้เป็นเดอะแบกประจำทีม เพราะว่าในอดีตก็มีนักเตะประเภทนี้โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นอยู่บ่อยครั้ง และพวกเขาเป็นใครกันบ้าง Siamsport Story วันนี้จะพาทุกคนไปพบกับพวกเขาทั้ง 4 คน จูนิโญ่ ปาลิสตาจากมิดเดิลสโบรย้อนกลับไปช่วงเดือนตุลาคมปี 1995 จูนิโญ่ ปาลิสตาทำให้หลายคนแปลกใจสุดๆ เมื่อเขาเลือกย้ายไปอยู่กับมิดเดิลสโบรด้วยค่าตัว 4.75 ล้านปอนด์ ทั้งที่ตอนนั้นตัวเขาในวัย 22 ปีกำลังเป็นที่จับตามองของหลายทีมดังทั่วยุโรป หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับเซาเปาโล ขณะที่ฝั่งของโบโรเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดได้ไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้นเอง แน่นอนว่าการย้ายทีมครั้งนั้นทำให้แฟนบอลมิดเดิลสโบรเฮลั่นกันมากๆ และก็มีชื่อเรียกเขาแบบเล่นๆว่า The Little Fella หรือว่าที่แปลเป็นไทยได้ประมาณว่าไอจิ๋วเพื่อนยาก ซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังทำไป 17 ประตูจากการลงเล่น 74 นัดในทุกรายการ โดยเขาเคยพาทีมไปถึงรอบชิงชนะเลิศของทั้ง FA คัพและก็ลีกคัพในปี 1997 ซึ่งจูนิโญ่ถือเป็นคนสำคัญของทีมจริงๆ แม้ว่าหลังจากนั้นเขาจะย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดแต่จูนิโญ่ ปาลิสตาก็กลับมาอยู่กับมิดเดิลสโบรแบบยืมตัวในปี 1999 ก่อนที่จะหวนซบทีมแบบถาวรในปี 2002 ซึ่งเขาก็ยังทำผลงานที่โดดเด่นให้กับทีมได้ ก่อนที่จะได้แชมป์ลีกคัพร่วมกับสโมสรในปี 2004 แมทธิว เลทิเซีย เซาท์แฮมป์ตัน สำหรับแฟนบอลรุ่นเก่านั้นน่าจะคุ้นชื่อกับนักเตะคนนี้เป็นอย่างดี เพราะว่ากันว่าฝีเท้าระดับเลทิเซียจะย้ายไปเล่นให้กับทีมไหนในยุโรปก็ได้ แต่เจ้าตัวกลับจงรักภักดีต่อเซาท์แฮมป์ตันมากๆ เพราะนี่ก็เป็นทีมที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมาตั้งแต่ระดับเยาวชน น่าเสียดายที่เขาไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัสถ้วยแชมป์รายการไหนกับทีมนักบุญเลย แต่ตลอดช่วงที่อยู่กับทีม นี่ก็คือนักเตะอันเป็นที่รักที่แฟนบอลต่างยกย่องให้เป็น god ของทีมอีกคนหนึ่ง จากการที่เขาเคยทำประตูในลีกไปได้ถึง 100 ประตู และกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลอันดับ 2 ของทีม ซึ่งในช่วงนั้นที่เลทิเซียอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันทีมไม่เคยตกชั้นเลยครับ ซึ่งมันก็น่าคิดเหมือนกันว่าถ้าสมมติตอนนั้นเจ้าตัวเลือกย้ายทีมออกไปเซาท์แฮมป์ตันจะตกไปอยู่ในลีกระดับไหน ดิเอโก มาราโดน่าจากนาโปลี ในปี 1984 นาโปลียอมทุ่มเงิน 6.9 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวมาราโดน่าจากบาร์เซโลนามาร่วมทีม โดยนั่นเป็นค่าตัวที่สูงเป็นสถิติโลกในตอนนั้น และในวันที่ The Hand of God มาเปิดตัวที่สนามซานเปาโล ก็มีแฟนบอลมากหน้าหลายตากว่า 75,000 คนมารอต้อนรับเลยทีเดียว เพราะตอนนั้นเขาก็ถือว่าเป็นโคตรอภิมหานักเตะระดับโลกอีกคนหนึ่ง และแฟนบอลก็ต่างมั่นใจว่านี่คือผู้กอบกู้ของพวกเขา และแล้วความเชื่อเหล่านั้นก็เป็นความจริงครับ เพราะก่อนที่มาราโดน่าจะย้ายมาอยู่กับนาโปลี ทีมก็เคยอยู่แค่อันดับท้ายๆของตาราง และเคยได้แชมป์โคปาอิตาเลียเท่านั้น แต่พอแกเข้ามาเท่านั้นแหละประวัติศาสตร์ก็เปลี่ยนไปหมดเลย พาทีมได้แชมป์ลีก 2 สมัย แชมป์ยูเอฟ่าคัพ 1 สมัย อิตาเลียนซูเปอร์คัพ 1 สมัย และโคปาอิตาเลียเพิ่มอีก 1 สมัย ถือว่าเป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงและอัปเกรดความยิ่งใหญ่ให้นาโปลีไปเยอะมาก และหลังจากนั้นที่มาราโดน่าเลือกย้ายทีมออกไป นาโปลีก็ไม่เคยได้สัมผัสถ้วยแชมป์ลีกสูงสุดอีกเลย มาริโอ ชาเดล จากเกรมิโอและปอร์โต กรณีของชาเดลจะต่างจากคนอื่นๆนิดหน่อย เพราะแกเป็นเดอะแบกทั้งๆที่ไปร่วมทีมเกรมิโอในฐานะนักเตะยืมตัว ตลอดทั้ง 2 ปีที่ชาเดลย้ายจากวัสโกเดอฮามาไปอยู่กับเกรมิโอนั้น เขาทำไปได้ถึง 56 ประตู จากการลงเล่น 93 นัดทุกรายการ และในจำนวนนั้นก็เป็นการยิงถึง 42 ประตูจาก 64 นัดในปี 1995 ผลงานของชาเดลถึงขั้นช่วยให้เกรมิโอได้แชมป์โคปาลิเบอร์ตาดอเรส หรือเทียบเท่ากับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของฝั่งอเมริกาใต้ แถมเขายังพาเกรมิโอได้แชมป์เรโคปาซูดาเมริกาน่าอีกหนึ่งสมัย และแชมป์คัมเปโอนาโตเกาโช2ครั้ง เท่านั้นยังไม่พอครับ เพราะว่าด้วยผลงานโคตรสะเดี่ยวดังกล่าวทำให้ปอร์โตตัดสินใจดึงชาเดลไปร่วมทัพในปี 1996 และเขาก็ย้ายไปเป็นเดอะแบกในโปรตุเกสต่อ ทำได้ถึง 170 ประตูจากการลงเล่น 175 นัดในทุกรายการ พร้อมกับพาทีมได้แชมป์ลีกสูงสุด 3 สมัย แชมป์ทาก้าเดโปรตุเกา 2 สมัย และแชมป์ซูเปอร์คาตาคันดิโดเดโอลิเวราอีก 3 สมัยด้วยกัน แบกหลังแทบหักกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือ 4 นักเตะจอมแบกที่เรานำมาฝากกันครับวันนี้ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวจากโลกลูกหนังเรื่องใดโปรดติดตาม